สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีสินค้ามานำเสนออีกแล้วนะครับผมเป็นชุดโซ่สเตอร์นะครับผมเป็นของรถรุ่น Rxz vr tzr JR y100 นะครับผมเมท100เมทนางพญานะครับผมแล้วก็ DT นะครับผม RX 100 RX 100 RXN นะครับผมก็ใส่กันได้นะครับผมเป็นเบอร์ 40 ฟันนะครับผม ทางนั้นก็จะมีเบอร์ 40 ฟันเบอร์ 32 ฟัน 47 ฟัน 45 ฟัน 41 ฟันนะครับผมเลือกได้นะครับผมข้างหน้าก็จะมีเบอร์ 14 ฟัน 13 ฟัน 15 ฟัน 16 ฟันนะครับผมเลือกได้นะครับผมข้างหลัง 160 บาทนะครับผมข้างหน้า 50 บาท แล้วก็จะมีโซ่นะครับผม 120 ข้อเลยนะครับผมให้ไป 120 ข้อเลยนะครับผม ราคา 150 บาทนะครับผมเป็นข้อหนานะครับ 428 นะครับผมนี่ครับ
ขอเชิญหมายเลข
นี่ ไปดูเนื้องานกันนะครับผมนี่ครับ
055 ที่ช่องบริการ 1 ค่ะ
อันนี้ 40 ฟันนะครับ
ขอเชิญหมายเลข 055 ที่ช่องบริการ 1 ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมขอบคุณครับ